สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อกับข้าวกันค่ะ มาหากับข้าวกินกันที่ตลาดสี่แยกบ้านไร่นะคะ โอ้ย รถหาหม่องจอดรถได้บ่น้อบัดนี้ จะมีที่จอดรถไหมนะคะ นี่ค่ะ ตลาดสี่แยก ตลาดนัดวันศุกร์ค่ะ ที่นี่จะมีวันจันทร์กับวันศุกร์นะคะ ตลาดนัดประจำหมู่บ้านค่ะทุกคน บ่มีฮอดหม่องจอดรถ เอาไปจอดไสน้อบัดเนี่ย ในเซเว่นกัแน่นอิด เอาแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตพักแป๊บนะคะ หยุดคลิปก่อน หาที่จอดรถก่อน หาที่จอดบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง มาจอดหน้า CJ More นะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ทันเปิดให้บริการนะคะ กำลังก่อสร้างนะคะ เจริญแล้วบ้านแม่ใหญ่ใหม่ เจริญแล้วนะคะ นี่ค่ะ CJ More นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายยานะคะ ตรงโน้นเป็น ธ.ก.ส. ค่ะ มีธนาคาร ธ.ก.ส. นะคะ ไปค่ะ เราไปตลาดกัน เซเว่นมีสองเซเว่นค่ะ อันนี้ร้านเจริญแล้ว พัฒนาแล้ว โน่นค่ะ เซเว่นอยู่ฝั่งโน้นที่หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ที่หนึ่งนะคะ ติดกับตลาดนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกัน ดูซิวันนี้แม่ใหญ่ใหม่จะได้อะไรกินนะคะ ตลาดใหญ่ๆ พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาส้มผัก ส้มผัก นี่เด้ อันซื้อเพิ่นไปนี่ล่ะ แซ่บๆ จ้ะ นี่ซื้อของเพิ่นอีกแล้ว จ้ะ เอาหนึ่งถุงค่ะ ได้แต่ของดองบัดนี้ เอาอะไรอีก ปลาน้อยส่ำใดอันนั้น ปลาซิวติ ปลาซิวน้อย <laughs> อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาบักพร้าว เอาบักพร้าว สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ คนสวย น้องอะไรคะ น้องอะไรนะ
ดังๆน้องครีมค่ะ
น้องครีมโอ้ยลูกแม่ค้าติ ลูกแม่ค้าตินี่ ถ่ายคลิปนะคะ คนสวยนี่ แม่ลูกแม่ค้าขายขนมค่ะ ตลาด แซ่บๆ กระตาห้อยซอกแล้ว <laughs> เอาอะไรติ ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลยวันเนี้ย เอาผักชีลาว เอากำเดียวครับผม ชีลาว
10 บาทครับ เข้ามาเลยโต้ เข้ามา ขอบคุณครับ สามอย่าง50เลยนะครับคนได้เลือกได้เลยครับ
ซุปใบบักม่วง กับลาบหยังนี่
ลาบปลาดุกจ้า
ใบมะม่วงกับลาบปลาดุกอย่างละถุง
ซื้ออะไรคะคุณพี่ใหม่
โอ้ยบักม่วง <laughs> ของชอบของโปรดของโปรด ของกินให้บ้านแอนกับลาบปลาดุกกับลาบปลาดุก <laughs> เป็นเท่าไหร่จ๊ะ
เร็วเดี๋ยว
ส่งวันเลยบ้านใหม่
เอาผักคาดลูกเอาผักคาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนสวย
เอาหนูไหมคะ
ไปแกงอ่อมกบ
เอาหนูไหมคะ
โอ้หนูไม่เอา พริกมีพริกมี เอาแต่ผักคาดชีลาวได้แล้ว
จ้า
เอาชะอมลูก เอาชะอม
เอากี่กรัมดีคะ
กำเดียวลูก
20ค่ะ เราแซ่บพี่ไหม
จ๋า
เราแซ่บ
ก็สั่นซื้อไปแล้วเด็ก สั่นก็ซื้อไปกินแล้วเด็ก รอบที่แล้วไงซื้อไปตอนมันตุมๆอยู่อะ มีหนูด้วยค่ะ ร้านนี้เยอะแยะเลย กับข้าวเยอะแยะเลย มีปูนาดองด้วย หนูขายยังไงหนูอะ
ถุงละ250ค่ะ
ถุงละ250อันนี้ปลาอะไร
ปลาบูค่ะ
โอ้ยยานยานยาน
ปลาสดใหม่นะ
โอเค โอเค สดใหม่
ก็มีนะจ๊ะ
ปังสังขยา อันนี้นึ่งแล้วบ่อ๋ออ๋ออันโน้นใช่ไหม โอเค โอเค
อันนี้ก็ใหม่ๆ ถ้าเป็นจุดเขียวๆนะไม่ต้องตกใจนะคะ มันคือใบเตยค่ะ
โอเค เป็นเท่าไหร่คะ
25 บาท
ใช่ไหม กี่ใบ <laughs> โอเคค่ะ
มันก็มามีไม่ใส่นม
ไปเบิ่งงูไง
สวัสดีค่ะ บ้านเรามีนนนะ
อันเฮาบ่ไปซ้ำเฮาไปได้เหรอ
แมน
ได้ ถ้าไปไม่ได้จะเสียใจ
ต้องเที่ยวตอนที่เราไปไหว
2 ปีได้เก็บสิบจ้ะ
อุ้ยยังสวยอยู่เลยค่ะ คุณแม่ยังสวยอยู่
ไม่เอา เอาความแข็งแรง
<laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ